สวัสดีค่ะ FC ค่ะวันนี้คมพันจะทำ ข้าวขาหมูค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เราล้างขาหมูให้สะอาดนะคะแล้วก็หั่นเป็น2ชิ้น หั่นเป็น2ท่อนเลยค่ะแล้วก็นำมาทอดก่อนค่ะวันนี้ทำ2ขานะคะทอดหม้อละขาค่ะ FC ขาหม้อที่2คุมพัน ทอดก่อนนะคะแล้วนำไปตุ๋นค่ะ คุมพันจะทำข้าวขาหมูค่ะ FC ค่ะ ติดตามมาดูเลยนะคะ FC ค่ะทอดระดับนี้ก็พอแล้วค่ะนี่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะตักหมูขึ้นนะคะ คุมพันทำ2ขานะ ทำ ข้าวขาหมูหมู2ขาเลยค่ะ FC ค่ะจะตุ๋นเป็น2หม้อค่ะวันนี้ค่ะ จะตุ๋นขาหมูก่อน ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ ใส่กระเทียม ใส่น้ำตาลทราย กลุ่มพันใช้น้ำตาลทรายนะคะ ใช้น้ำตาลทราย กุมพันทำข้าวขาหมู เยอะค่ะหมู2ขา ใส่น้ำตาลทรายลงไป ครึ่งกิโลเลยค่ะ เจียวกระเทียมแล้วก็คั่วน้ำตาลให้ไหม้ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่พริกไทยเม็ด ใส่ไปเลยค่ะ พริกไทยเม็ดใส่ไป2ซอง หอมค่ะ คั่วให้ไหม้เลยค่ะ ผงพะโล้ค่ะ นี่ค่ะ ให้น้ำตาลไหม้เลยค่ะ FC ค่ะ กุมพันจะใช้สี ของน้ำตาลจะสวยค่ะ นี่ค่ะ หอมค่ะ ใส่เครื่องพะโล้ที่เป็นไม้เป็นผง ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดไฟก่อน โอ้ไหม้แล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะโอเคเลยค่ะแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไป
ใส่น้ำหน่อยนะ เททิ้งเลย ทิ้งไม่บอกให้เททิ้ง
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดไลค์ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำตาลก็จะละลาย เดี๋ยวค่อยเติมน้ำลงไปอีกค่ะ โอ้ เดือดแล้วค่ะ FC ค่ะ คุณพันจะใส่ น้ำลงไปนะคะ เมื่อกี้ใส่ไปลิตรหนึ่งแล้ว น้ำ3 ลิตรค่ะ เกลือ ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะ ชูรส ครึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวกุมพันเปลี่ยน เดี๋ยวกุมพันนำขาหมูใส่หม้อก่อนนะคะ FC ค่ะมาดูค่ะข้าวขาหมูกุมพันค่ะนี่ค่ะตอนนี้กำลังจะตุ๋นขาหมูนะคะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยกุมพันจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ FC ค่ะดูค่ะ ขาหมู พะโล้ขาหมูค่ะ FC ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะนี่ค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำจิ้ม ข้าวขาหมูค่ะ FC ค่ะ ตำพริกเลยค่ะ พริกขี้หนูนะคะ เอาแต่พริก ขี้หนูค่ะ ทำเยอะเลยค่ะ FC ค่ะวันนี้ค่ะ ทำเยอะ ข้าวขาหมูสองขาใหญ่ๆเลยค่ะ โขลกพริกก่อนค่ะ พริกขี้หนูนะคะ หอมๆพี่น้อง สูตรครัวพันค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียมเยอะๆหอมๆ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่กระเทียมลงไป โขลกกระเทียม ให้แหลก ให้ละเอียด โขลกอีกนิดนึงก่อนค่ะให้ละเอียดให้หอมหอม กระเทียมใส่เยอะนะคะประมาณ10 กลีบ พริกขี้หนูก็กำหนึ่งพอดี ทำน้ำจิ้มขาหมูเผ็ดๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง พอแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปตำ ตาลทรายก็ใส่เยอะค่ะ1 2 3 4 5 6น้ำตาลทราย6ชูรส ตำเลยค่ะ ตำให้แหลกค่อยใส่น้ำปลากับมะนาว ตำน้ำตาลให้แหลกก่อน ให้เป็นน้ำออกมา ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ทำน้ำจิ้มข้าวขาหมู สูตรครูพันธ์ค่ะ FC ค่ะ
ครูคำพัน
ดูค่ะ FC ค่ะ ละเอียดแล้วค่ะ ทีนี้ใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ น้ำมะนาว3 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาทิพรสเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 FC ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำปลา7 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ก็ ใส่ใบ ผักชีหอมลงไปค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวคุณมันตักใส่ถาดให้ดูนะคะ FC ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ข้าวขาหมูคำพันธ์ค่ะ เดี๋ยวตักข้าวมาแล้วก็ นำหมูกับไข่ใส่ค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ ข้าวขาหมูน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ปื๊ดขาหมูสองขาใหญ่ๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ข้าวขาหมูขาใหญ่ๆค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ FC ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อร่อยอร่อยเลิศรสเลยค่ะ FC ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวขาหมู สูตรคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะปื๊ดพี่น้องเบิ้งข้าวขาหมู สุดยอดเลยค่ะแซ่บแซ่บค่ะนี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ขาหมูขาใหญ่ ๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ข้าวขาหมูค่ะ FC ค่ะมาทานด้วยกันนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวขาหมูค่ะ สวัสดีค่ะ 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 นี่ค่ะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูช่ำๆเลยค่ะ FC ค่ะ โอ้ พี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยเด้อค่ะเพื่อน งามงามค่ะ สวยสดเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ FC ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ข้าวขาหมูค่ะแซ่บๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ